ครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆเหมือนเดิมนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปเกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็มัวแต่ทำงานยุ่งกับงานด้วยอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นครืนทาง สามสิบห้า หลัก สาม ชุดเลยนะครับน้าเขาอยากได้ สาม ชุด เป็น เอ็น เบอร์เจ็ดสิบ สายดักทางนะครับ นี่สายดักทางเลย เอ็น เบอร์เจ็ดสิบ น้ำตาลทั้งชุดครับ สีน้ำตาลทั้งชุดเลยนะครับ หลักก็เจียให้เนียนๆแหลมๆนะครับ ขัดให้ไม่มีสากแน่นอนนะครับ หายห่วงกับสายเมนมันถูกับหลักตรงนี้ครับ เชือกมันจะเป็นขุยนะครับ อันนี้หายห่วงได้เลย เพราะผมเจียขัดเนียนๆเลยครับ ไม่มีสากแน่นอน นะ หลักสเตนเลสสองมิลนะครับ ความยาวหลักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ลายพันหลักก็จะเป็นเกลียวนะครับ หยอดกาวบนล่างนะครับ นี่รอยหยอดกาวนะครับ หยอดกาว บนกับล่าง ส่วนที่อื่น ไม่มีหยอดกาวนะครับมัดสายเมนตรงนี้ก็ไม่ได้หยอดกาวนะครับ แล้วก็ต่อปลาย ต่อปลายเอ็นนี่ต่อเนียนๆเลยครับ ไอ้ที่เข้มๆเนี่ยผมไม่ได้หยอดกาวนะ ดึงให้แน่นครับ ดึงแน่นแน่นเปี้ยเลยครับ พี อี เป็น พี อี ถักแปดนะครับ ลื่นๆเหนียวนุ่มครับนะ ห่วงทองเหลืองนะครับ เป็นห่วงก็เป็นห่วงทองเหลืองวงเล็กๆนะครับ เล็กมากนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งแข็งครับ เวลาติดแล้วมันไม่หลุดนะครับ เอ็นก็จะเป็น เอ็น เบอร์เจ็ดสิบสีน้ำตาลนะครับ ปักลงไปกับใบไม้ก็พรางเลยครับนะ ไก่เดินมาก็สบายใจได้เลยครับ แค่เดินผ่านก็พอครับ ตามเครื่องรอได้เลยชุดนี้นะครับ ชุดดักทางเน้นว่าดักทางนะครับ ใครที่จะเอาไป ล้อมไก่ต่อนะครับ ชุดนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าเอาไปล้อมไก่ เพราะว่าอ่อนไอเอ็นมันอ่อนไปนิดนึงนะครับ เอ็นเนี่ยครับ อันนี้วง สี่จุดห้า นะครับ ที่บอกว่าเอ็นอ่อนก็คือว่าเอ็นมันนิ่มนะครับ เอ็นมันนิ่มเกินไป นี่เอ็นมันนิ่มเกินไปนะครับ ถ้าจะล้อมไก่ผมแนะนำเบอร์เก้าสิบนะครับ จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อเอ่อเหยี่ยวเหลืองนะครับ เป็นเอ็นเยอรมัน จะจะนุ่มนะครับ แล้วก็จะลื่นเวลาเวลาไก่มานะครับ เวลามันติด มันจะห่วงตัวนี้ครับ มันจะรูดเร็วมากนะครับ รูดเร็วมาก ติดดีมากๆครับ เมื่อวานผมเอา ไก่ต่อเอาไปฝึกนะครับ ไก่ต่อใหม่ขึ้นเขาวันแรกเลย ติดเฉลยสองตัวเลยครับ มาไม่ถึงคืนตีครับ มาไม่ถึง ตัวไก่ต่อนะครับ ติดคืนทางก่อน ชุดที่ผมใช้เป็นชุดสิบห้าหลักนะครับ ชุดละสิบห้าหลักสามชุด นะครับ ถ้าชุดนั้นขายก็จะเป็นสามชุดพันนะครับ รวมส่งบวกปลายทางนะครับ อันนี้จะเป็นสามสิบห้าหลักนะเขาอยากได้นะครับส่งสิ้นเดือนนะส่วนเอ่อน้าที่สั่งมาเพิ่มก็ เอ่อเดี๋ยวรอก่อนเพราะพอดีเอ่อ ไอเครื่องเจียร์ครับเครื่องเจียร์หลักนี่เครื่องเจียร์หลักตรงนี้แหลมๆนะครับ มันพังครับผมก็เลยเพิ่งสั่งไปใหม่นะครับของน่าจะมาถึงประมาณอีกวันสองวันก็ทำทันก็เดี๋ยวรออีกประมาณสักสองสามวันเนาะเดี๋ยวผมส่งให้ครับ ใครที่สั่งงานก็สั่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเครื่องเจียร์มาก็จัดการให้เลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่รังเก็บนะครับก็จะมารีวิวให้ดูก่อนว่ารายละเอียดคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับซื้องานซื้อของกับผมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ตรงปกนะครับถ้าไปถึงนะแกะกล่องของไม่ตรงปกโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรผมก็อยู่หน้ากล่อง นะครับ ก็โทรมาได้เลยผมรับซื้อคืนเต็มราคาครับไม่ต้องกลัวนะครับซื้อกับผมมั่นใจได้เลยครับ นะ งานเนียนๆสวยๆครับงานออกจากมือผมทุกชุดงานทำคนเดียวยังไงก็เหมือนกันนะครับเก็บรายละเอียดทุกจุด แน่นอนนะครับ สามสิบห้าหลักสามชุดพร้อมส่งครับแล้วก็จะมี คืนผีเสื้อด้วยเป็น N เบอร์เก้าสิบนะครับแล้วก็จะมีคืน ทาง N เบอร์เจ็ดสิบด้วยนะครับที่ยังยังยังค้างลูกค้าอยู่ก็เดี๋ยวรอ ไอ้เครื่องเจียร์มาเดี๋ยวก็ทำให้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคืนตีนะครับคืนล้อมคืนดักทางบวงเดียวบวงผีเสื้อคืนนกกวักนะครับ ชุดพร้อมต่อหรือแยกชุดนะครับยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ มีของพร้อมส่งนะครับไม่ต้องไปอันนี้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่างเดิ๊บครืนหมานด้วยใครที่สนใจไก่ต่อนะครับ ผมมีปล่อยอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ เอ่อมีติดเฉลยแล้วนะครับ สองสาม ตัวนะครับติดเฉลยแล้วนะผมเอาผมเอาไปฝึกเหลือแค่ประมาณอีกตัวสองตัวเองที่ผมยังไม่ได้เอาขึ้นเขานะครับใครที่สนใจก็ทักมาแล้วก็แอดไลน์มาเดี๋ยวผมจะส่ง คลิปส่งรูปทุกตัวให้ดูว่า เผื่อพี่ๆนานาชอบตัวไหนก็แจ้งผมได้นะครับนะรับประกันไก่ค่ายผมครับหมานครับ ขันเสียงกระชากครับแหบกระชาก แต่ว่าเอาไปต่อเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่างเดิ๊บครืนหมานด้วยสวัสดีครับมันหมานทุกชุด